สวยจริงดอกเนี้ย มันว่านเศรษฐีบ่พี่น้อง ข้อยก็เอิ้นแต่ว่านเศรษฐีแหล้ว เอิ้นใส่เจ้าของอะเนาะ เอิ้นเงินมาตั่วแม่นบ่ล่ะ พู้นน่ะคือแปลกที่วะ ซุปีมันสิเป็นสีขาวเดะ พุ่มเก่าพุ่มเดียวนี่ล่ะ พอปีนี้คือกลายพันธุ์เป็นสีม่วงว่ะพี่น้อง งามงามแหม ซุมื้อบ่ออกดอก เอ้ย ซุปี ทุกปีอะออกเป็นดอกสีขาว บัดนี้ดอกสีม่วงมื้อนี้ มางามเนี่ย พู้นน่ะกำลังเป็นจุ่มขึ้นบักหลายหนึ่ง มันแม่นบ่เด้อ แม่นว่านเศรษฐีบ่เนี่ย ข้อยก็ว่ามันแม่นอยู่นั่นแหล้วนี่ เดี๋ยวสิไปค้นหาเบิ่ง ก็ถ่ายตามความมักโลดเนาะ มื้อนี้ เออ งามคัก ถ่ายใกล้ๆ ที่สวยไหม สวยจัง กลีบเป็นสีม่วงๆ เลย กลีบม่วงสีม่วง โอ้ย ทุกปีมันออกเป็นสีขาว ก็สิประหลาดใจนะเนาะ มันถึงเวลาเขาต้องออกดอกแล้ว เพราะว่าอีกจักหน่อยก็อีก 2 เดือน หิมะมันเคยมาเดือนตุลานะพี่น้อง เขาก็สิเฉาลงไปเบิ่น เขาก็สิยังแต่ดอกมันเนาะ เออ ยังแต่ก้านดอกเป็นสี ยังแบบนี้ แต่ว่าหั้นแบบว่าเขาก็แห้งไปหั้นนะ แต่ใบก็ยุบลง แต่ทีนี้พอเบิดหิมะ เขาก็ขึ้นมาเอง เออ เราบ่ต้องดูแลอิหยังเลย ปลูกทีเดียวดีอยู่ ของหมู่นี้ ต้นลิลลี่คือกันพี่น้อง มีคนถามว่า ดูแลจั่งใด ดูแลรักษาจั่งใด โอ้ย บ่ได้ดูแลเลยพี่น้อง คือว่าเอามาปลูกทีเดียวเท่านั้น บัดนี้ฮอดหน้าหิมะ เขาก็สิยุบลง หมายถึงว่าเขาเป็นหัวนะ ฝังอยู่ในดินเนาะพี่น้องเนาะ บัดเทื่อนี้หน้าหมดหน้าหิมะน่ะ หน้าร้อนแนว หน้าร้อนหน้าฝนแนวนี้เนาะ เขาก็สิขึ้นมาเอง ทีนี้แทงหน่อขึ้นมาเลยเด้ แทงหน่อแทงยอดขึ้นมาเลย งามคักมื้อนี้ อันนี้แต่ถ่ายมานี่ก็สิเท่าใดล่ะฮะ บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์แล้วบ่ ถ่ายแต่ดอกอันนี้นี่ มันก็งามดนอยู่เด้ เห็นบ่ล่ะ คือข้อยว่าบ่ได้ 2 อาทิตย์อีหลี อันนี้ได้มื้อที่เท่าใด 7 ที่ 8 แล้วมั้งนี่เนาะ แต่มันบานมานี่นะ โอ้ ได้ดนอยู่ ได้ชมเชยดนอยู่อันนี้อันบานทีหลังนี่มันก็บ่ทันได้ซ้ำเพราะว่ามันสิซ้ำง่ายเพราะว่า อันฝนมันตกห่ำพี่น้องตกมา3มื้อแล้วฝนน่ะ มันก็เลยเป็นสภาพนี้หั้นนะปกติมันก็สิอาจสิอยู่ได้โดนกว่านี้อยู่ถ้าฝนบ่มาห่ำมันน่ะนะ ก็หอมคือเก่าล่ะหอมตลบอบอวลยามมื้อแลงแนวนี้ล่ะมักมาเชยชม นี่เห็นบ่ ถ้าอันถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาก็สิเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มสิเสาเขาแล้วโอ๊ยบ่แม่นเสาเขาเอิ้นหยังก่อล่ะ เริ่มสิอันนี้แล้วนี่ เริ่มสิออกเหลืองๆหรือหยังแล้วเพราะว่ามันถูกฝนน่ะแหมมันช้ำน่ะ นี่ซุมนี้มันบานก่อนเนาะซุมนี้ บานก่อนนี่บางดอกก็เราก็บานเห็นบ่ งาม นี่ บางดอกก็บาน หอมพู้นน่ะโอ้หอมหลายเราก็บานโอ้แมงวันก็ดมนำบัดเดี๋ยวนี้ พู้นน่ะ กลิ่นหอม บานใกล้สิเบิดทุกดอกแล้วตั่วนี่อันที่ตุ่มเป็นพวงพวงใหญ่ๆหั้นเนาะ เห็นบ่ล่ะพู้นน่ะดอกกุหลาบข้อยก็ขุดจากหั้นล่ะพี่น้อง กุหลาบข้อยก็อันนี้แล้วตั่วนี้ ป่งยอดอีกแล้ว ขุดเอาเบิดรากเลยเดะนี่ สิเอาไปบ้านใหม่เราเราขุดเอาให้หมดเลยอันใดเป็นของเรา ต้นไม้ที่เราชอบเราก็ต้องเอาไปหั้นเนาะ ขุดไปหั้นเนาะ ถ่าย ดอกนี่มันก็มีทั่วไปนั่นล่ะแต่ว่า ก็บ่อยากอันนี้หั้นเนาะข้อยก็เอาไปปลูกเด้พี่น้องนี่ข้อยมัก มันงามตั่วข้อยชอบหลาย เดี๋ยวมันเหี่ยวมันนี่ไปก็สิอั่นเอาในมันหั้นนะเอาในมันไปไว้ถ้าเอาหว่านน่ะเนาะ หว่านปีหน้าปีนี้มันบ่ทันแล้ว หว่านไปมันก็สิอั่นบ่ทันได้ออกดอกหั้นนะมันก็สิอันนั้น มันสิหนาวมาก่อนหิมะมันสิมาก่อน สิงหากันยา กรกฎาสิงหากันยา กันยานี่สิเริ่มหนาวแล้วบ้านข้อยนั่น กันยาพอทีนี้ตุลานี่หนาวคัก ถึงหิมะเลยหั้นนะเพราะทางนี้หิมะตกซุปีเดะอั่นเดือนตุลาน่ะพี่น้อง เขาสิอั่นตกก่อน ตกปรอยๆมาให้ตื่นเต้นนั่นนะเขาสิเป็นตลอดนั่นล่ะแนวนี้ แต่ว่าอากาศน่ะหนาวคักแล้วล่ะ หนาวจนหิมะตกหั้นล่ะเนาะอั่นจักสิบรรยายจั่งใด แม่นบ่ล่ะเดือนตุลานี่โอ้ ข้อยรู้สึกว่ามันยาวยาวเดะอั่นหน้าหิมะนี่ เริ่มตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษามีนาฮอดมีนาอะ ลางเที่ยก็เมษาซ้ำ6-7เดือนพู้นเดะ ยาวคักข้อยว่า มันถ้าแล้วแต่พื้นที่เนาะ ลางหม้องก็5 เดือน ไปจั่งซั้น แต่ว่าช่วงหนาวนี่มันยาวนานคัก ร้อนแป๊บเดียว เขาบ่มีกินติล่ะ อุ๊ย มาเบิ่งกะดูหม้องนี้กะดู นี่เห็นบ่กำลังออกดอกอีกแล้ว พอเหยาะออกมาอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่เป็นดอกเป็นตุ่มออกมา เห็นเนาะ นั่น โอ้ ออกมาหลายอยู่ตัวนี้ รวยๆเด้อ เงินไหลมาเทมา <laughs> มันก็แม่นนั่นแหละ มันก็แม่นนั่นแหละ ถ้าอธิษฐานช่วงสิขายบ้านมันก็แม่นนั่นแหล้วเนาะ แต่ว่าเราก็นับถือในความงามของเขาเนาะ โอ้ย สุดยอด งามอีหลีว่ะ เอาพันธุ์มันไว้แต่ปีกายนี่หั่น ซุมแบบซุมนี้บ่ได้ตั้งใจปลูก เพราะมันเขาเกิดเองหั้นนะ ขนาดว่าเราขนเอาหัวมันเบิดแล้วเดะพี่น้อง ขนเอาคักๆหั้นล่ะ ได้เป็นกระสอบเนาะ กะว่าตั้งแต่ก่อนซื้อบ้านพู้น กะว่าปีนี้สิซื้อคักๆล่ะหั้นนะ พอดีได้บ้านพอดีหั้นนะ ก็ขุดเอาไปเบิด บัดนี้มันเกิดเองตัวนี้ แต่เราก็ต้องเอาเข้าไปด้วย